สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาและรายการ Geek Popcorn วันนี้พี่นานามีโปรแกรมเด็ดสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก ใครที่ยังไม่รู้จะพาแฟนไปเที่ยวที่ไหน ดังนั้นอย่ารอช้า มาดูโปรแกรมหนังกับพี่นานา แล้วค่อยจูงมือแฟนไปดูเรื่องที่ใช่ในโรงภาพยนตร์กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากค่ายกันตนาโมชั่นพิกเจอร์ส และเป็นผลงานการกำกับของชยัต อิทธิจตุพร ที่จุดเริ่มต้นของภาพยนตร์มาจากรายการมือปราบสัมภเวสี ที่ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวี รายการที่เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือผู้ป่วย ซึ่งเชื่อว่ามีสาเหตุของอาการป่วยมาจากสัมภเวสี โดยทางรายการได้ให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยมามากมายหลายเคส แต่มีอยู่หนึ่งเคสจริงสุดสะพรึงที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยในรายการและทีมงานให้ความสนใจจนเป็นที่มาของภาพยนตร์มือปราบสัมภเวสี The Lost Case ซึ่งถือเป็นภาพยนตร์ที่ฉีกกฎเกณฑ์เดิมๆ โดยการนำเสนอข้ามผ่านสองรูปแบบ คือระหว่างรายการโทรทัศน์และภาพยนตร์ โดยภาพยนตร์มือปราบสัมภเวสี The Lost Case นำเสนอในรูปแบบ Found Footage เรื่องแรกของเมืองไทย จึงถือเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้แก่ผู้ชมและวงการภาพยนตร์ไทย ที่จะได้รับชมภาพยนตร์พร้อมสัมผัสประสบการณ์ขนหัวลุก ในรูปแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่ง จนเหมือนผู้ชมได้กลายเป็นตัวละครในเรื่องไปโดยปริยาย มือปราบสัมภเวสี The Lost Case บอกเล่าเรื่องราวของอิกกับปอ ทีมงานของรายการมือปราบสัมภเวสี ที่ได้รับมอบหมายให้เดินทางไปเก็บข้อมูลพร้อมถ่ายทำรายการณบ้านของชาวบ้านคนหนึ่ง ที่ส่งเรื่องเข้ามายังรายการ โดยทั้งคู่หารู้ไหมว่าจะต้องเผชิญกับประสบการณ์สุดหลอนที่พวกเขาไม่มีวันลืม
เขาแขวนคอ ตรงห้องเก็บของเนี่ย
พบกับการกลับมาของพระเอกหนังแอคชั่นสุดเท่ ขวัญใจแฟนๆทั่วโลก เคียนู รีฟ ในภาพยนตร์แอคชั่นทริลเลอร์ฟอร์มยักษ์แห่งปี พร้อมกับความมันชนิดทะลุเกินพิกัด ที่จะปลุกอะดรีนาลีนของคุณให้พุ่งพล่านไปกับเรื่องราวของจอห์นวิก นักฆ่าเบอร์หนึ่งของนิวยอร์ก ที่ครั้งนี้เขาจะต้องตกเป็นผู้ถูกตามล่าซะเอง เรื่องราวอดีตนักฆ่ามือปืนฝีมือพระกาฬอันดับหนึ่งของวงการอย่างจอห์นวิก ที่ตัดสินใจหันหลังจากวงการมืด และตั้งใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเงียบสงบกับสุนัขของภรรยาที่ได้ตายจากไป แต่ชีวิตของเขากลับไม่เป็นอย่างที่คิด หลังจากที่เขาไปมีเรื่องกับลูกชายนักเลงในท้องถิ่น ทำให้เขาถูกกลุ่มคนลึกลับเข้ามาทำร้ายถึงในบ้าน และทำให้สุนัขซึ่งเป็นสิ่งดูต่างหน้าสุดท้ายของภรรยาได้ถูกฆ่าตาย ชีวิตของจอห์นไม่เหลืออะไรอีกต่อไป จอห์นจึงหันกลับมาสู่วงการและจับปืนอีกครั้ง เพื่อไล่ล่าและชำระแค้นครั้งนี้ จอห์นถูกหมายหัวจากหัวหน้าแก๊งอาชญากรที่โหดเหี้ยม และมีอำนาจที่สุดของนิวยอร์ก โดยมีนักฆ่าฝีมือฉกาจที่เคยเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของเขามารับหน้าที่ตามล่าตัวเขา ยอดนักฆ่าอย่างจอห์นจึงต้องปลุกสัญชาตญาณนักฆ่าในตัวขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อเอาคืนชนิดหมัดแลกหมัด กระสุนแลกกระสุน ถึงแม้ว่าคู่ปรับตรงหน้าจะเป็นอดีตเพื่อนนักรักนักฆ่าที่เขาเคยเชื่อใจที่สุดก็ตาม อีกทั้งเขายังต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ พวกมันต้องการตามล่าเขาไปทำไม
Trigger finger in the air, I put a little dirt on them.
You working? Afraid so. Whoever comes, I'll kill them.
แม้ผู้สร้างฝั่งฮอลลีวูดจะเป็นผู้นำเทรนด์หนังซูเปอร์ฮีโร่ แต่ในช่วงต้นปี สองพันสิบเจ็ด โลกกำลังจะได้รู้จักกับหนังซูเปอร์ฮีโร่สายเลือดใหม่ ที่มีต้นกำเนิดจากความเข้มแข็งในสหภาพโซเวียต ซึ่งตอนนี้เรากำลังพูดถึงหนังซูเปอร์ฮีโร่สัญชาติรัสเซีย เรื่อง Zashchitniki หรือชื่อภาษาอังกฤษ Guardians ผลงานของผู้กำกับชาวอาร์เมเนีย ซาริก แอนเดรเซียน ที่ถูกนำเสนอในรูปแบบหนังนีโอนัวที่เน้นเรื่องราวอาชญากรรมและดราม่า เรื่องราวของ Guardians มีฉากหลังเกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็น เมื่อองค์กรลับที่ชื่อว่า Patriot นำเหล่าซูเปอร์ฮีโร่จากเขตต่างๆของสหภาพโซเวียต มารวมตัวกันเพื่อปกป้องมาตุภูมิจากภัยคุกคามเหนือธรรมชาติ โดยสมาชิกแต่ละคนต้องปิดบังตัวตนที่แท้จริงเพื่อความปลอดภัย ก่อนพวกเขาจะรวมตัวกันเมื่อบ้านเมืองตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากคงจะต้องไปพิสูจน์กันหน่อยแล้วล่ะค่ะ ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะสู้ซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งมาเวลหรือ ดี ซี ได้หรือเปล่า
To stop it ended up with a complete shutdown of any machinery.
ไซอิ๋วเป็นหนึ่งในสี่วรรณกรรมเอกของแผ่นดินมังกร ซึ่งเป็นเรื่องราวการเดินทางของหลวงจีนนามว่าพระถังซัมจั๋ง ออกเดินทางเพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีป เพื่อนำพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ยังแผ่นดินจีน โดยมีศิษย์ผู้ร่วมเดินทางสามตน คือซุนหงอคง ลิงผู้มีฤทธิ์และเมฆสีทองเป็นพาหนะ ตือโป๊ยก่ายชายผู้มีหน้าตาเป็นหมู และซัวเจ๋งปีศาจปลาทั้งสี่ต้องผจญภัยไปกับภูมิประเทศที่โหดร้าย และปีศาจที่เชื่อว่าหากได้กินเนื้อของพระถังซัมจั๋งจะทำให้ชีวิตเป็นอมตะ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ไซอิ๋วได้ออกโลดแล่นผ่านทางโทรทัศน์ และเข้ามาฉายในบ้านเราสร้างกระแสการติดซีรีส์จีนอย่างงอมแงมในยุคนั้น ด้วยความที่มีความเป็นแฟนตาซีและเรื่องราวผจญภัยไปกับอุปสรรคต่างๆ รวมถึงเข้าใจง่ายทำให้โดนใจคนดูได้ไม่ยากคนดูหลายคนยกให้ไซอิ๋วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เป็นการทำไซอิ๋วออกมาในภาคสมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งผู้ที่รับบทเป็นหงอคงคือดิกกี้เฉิง เขาได้กลายเป็นภาพจำของคาแรคเตอร์ที่แสนซุกซนนี้ไปแล้ว หลายฉากที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายคนคงหนีไม่พ้นฉากซุนหงอคง พยายามกระโดดข้ามฝ่ามือพระยูไลจนโดนผนึกพลังไว้นานนับพันปี ฉากปีศาจวัวกระทิงและเจ้าแม่พัดเหล็กที่นางอมพัดไว้ในปากและสามารถพัดให้คนกระเด็นไปได้ไกล หรือฉากการปรากฏตัวของเจ้าแม่กวนอิมที่ออกมาอลังการเวอร์วังทุกครั้งที่ออกมาช่วยพระถังซัมจั๋ง ซีรีส์ถูกนำมาสร้างอีกหลายครั้ง และมีการเปลี่ยนตัวแสดงหลายคน อมตะวรรณกรรมไซอิ๋วถูกหยิบมาทำเป็นภาพยนตร์อีกครั้งในเรื่องไซอิ๋ว สองพันสิบเจ็ด คนเล็กอิทธิฤทธิ์ใหญ่ อำนวยความฮาโดยโจซิงฉือ กำกับโดยชีเคอะ นำแสดงโดยคริสปูในบทพระถังซัมจั๋ง
โจวซิงฉือ ไซอิ๋ว สองพันสิบเจ็ด
วาเลนไทน์เร่าร้อนอีกครั้งเมื่ออนาสเตเซีย สตีล และคริสเตียน เกรย์ กลับมาอีกครั้งหลังจากจบแบบค้างคาใน Fifty Shades of Grey และแน่นอนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ยังคงแนวอีโรติก กับภาพยนตร์รักสุดโรแมนติกที่ดัดแปลงมาจากนิยายรักไตรภาค ระดับเบสต์เซลเลอร์อันดับที่หนึ่ง เรื่อง Fifty Shades Darker โดยเล่มที่สองนี้เป็นผลงานการเขียนของ อี แอล James นักเขียนชาวอังกฤษซึ่งเคยสร้างประสบการณ์ระดับโลกกับการขึ้นแท่นเป็นหนังสือที่ทำยอดขายได้เร็วที่สุดตลอดกาล จากการทำยอดขายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ล้านเล่มทั่วโลก เรื่องราวในภาคนี้จะเน้นไปที่อดีตอันมืดมิดของคริสเตียนเกรย์ เขามีปมภายในใจอะไร ทำไมเขาจึงหลงไหลในเซ็กซาดิส และอนาสเตเซียสตีลจะบรรเทาความมืดมิดจากใจของเขาได้อย่างไร หลังจากที่อนาสเตเซียตัดสินใจเดินออกมาจากชีวิตของคริสเตียนเกรย์ได้ไม่นาน ทั้งคู่ก็กลับมาพบกันในงานแสดงนิทรรศการ สัมพันธ์แห่งความรักที่ยังคงค้างคาก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง แต่การกลับมาคบกันคราวนี้ของทั้งคู่มาในรูปแบบของเงื่อนไขใหม่ ไร้การลงโทษ โดยไม่มีการปกปิดความลับใดๆต่อกัน แต่ความลับในอดีตที่มันสุดแสนมืดมน ที่ไม่สามารถปิดบังมันด้วยหน้ากากใดๆในโลกนี้ได้ ในขณะที่อดีตของคริสเตียนเกรย์เริ่มวิ่งเข้าหาอนาสเตเซีย เฮลิคอปเตอร์ของเกรย์ก็เกิดอุบัติเหตุ ทำให้เขาหายตัวไป อนาสเตเซียรู้สึกถึงความเปล่าเปลี่ยวและเธอจะผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างไร คริสเตียนเกรย์หายไปไหน และเธอจะจัดการกับคนในอดีตของคริสเตียนเกรย์ได้อย่างไร
You got me, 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 got me, got me.
ภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงของนายทหารผู้ไม่เชื่อเรื่องการเอาชีวิตคน แม้กระทั่งศัตรูของเขา กับภารกิจที่โลกจะต้องจารึกในความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและยึดมั่นในสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดชีวิต ผลงานใหม่ของผู้กำกับเมลกิบสัน ใครที่คิดถึงดาราหนุ่มแอนดรูว์ กาฟิลด์จากเรื่อง The Amazing Spider-Man ในเรื่องนี้แอนดรูว์ กาฟิลด์รับบทเป็นเดสมอนด์ ที ดอส ทหารกองทัพสหรัฐผู้มีตัวตนจริงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของแพทย์ประจำกองทัพสหรัฐ เดสมอนด์ ที ดอส ที่รับใช้ชาติในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คุณงามความดีของเขาคือปฏิเสธการสังหารทหารฝ่ายตรงข้ามในสมรภูมิโอกินาวา จนได้รับเหรียญเกียรติยศจากประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เพราะสามารถรักษาชีวิตของผู้คนได้มากมาย แอนดรูว์ กาฟิลด์จะประชันฝีมือกับทีมนักแสดงอย่างวินซ์ วอน แซม วอร์ทิงตัน ลูค บาซี่ เทเรซา พาเมอร์ และราเชล กริฟฟิธ รับประกันความยอดเยี่ยมโดยทีมเขียนบทคุณภาพอย่างโรเบิร์ต แชงแกน แอนดรูว์ ไนท์ และแรนดอน วอลเลซ จากภาพยนตร์เรื่อง We Were Soldiers
And they're not gonna go up there without you.
Lord, help me get one more.
เหล่าภาพยนตร์ยอดฮิตกลับกลายอยู่ในรูปแบบตัวต่อของเล่นเลโก้อีกครั้ง โดยการกลับมาครั้งนี้มาทีมแบทแมน เรียกว่าขนกันมาทั้งค่าย ดี ซี เลยทีเดียว ภาพยนตร์เล่าเรื่องราวของบรูซเวน เศรษฐีหนุ่มที่แปลงกายออกมาปราบปรามคนชั่วในเมืองก็อตแทมซิตี้ เมืองที่เต็มไปด้วยอาชญากรรม โดยภาคนี้เขายังได้พบกับเด็กหนุ่มที่คลั่งไคล้อยากจะเป็นผู้ช่วยอย่างโรบินอีกด้วย แบทแมน อัศวินรัตติกาล เขาดูลึกลับ สวมผ้าคลุมสีดำสนิท แต่งกายราวกับค้างคาว เขามักจะออกปราบปรามเหล่าร้ายในเมืองที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีอย่างเมืองก็อตแทม โรบิน แบทแมนไม่ต้องต่อสู้กับฝ่ายอาธรรมเพียงลำพังอีกแล้ว เด็กหนุ่มผู้ที่อยากร่วมสู้ศึกกับเหล่าร้ายเคียงข้างแบทแมน โดยเขามักจะทำอะไรเปิ่นๆอยู่ตลอดเวลา อัลเฟรด เพนนีเวิร์ธ พ่อบ้านประจำตระกูลเวนมาชั่วหลายอายุคน เขาทำงานรับใช้อย่างยาวนาน นอกจากเขาจะดูแลหลายๆเรื่องของตระกูลเวน เขายังเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญให้กับแบทแมน แบทเกิร์ล อีกหนึ่งบทบาทของบาบาร่า กอร์ดอน ในคราบของค้างคาวสาวที่ออกตระเวนยามค่ำคืนปราบเหล่าร้ายในเมืองก็อตแทม The Joker เจ้าพ่อแห่งอาชญากรรมที่มีเสียงหัวเราะเป็นเอกลักษณ์ ศัตรูตัวสำคัญของแบทแมน โจ๊กเกอร์คือวายร้ายที่เหล่าผู้คนในเมืองจะต้องหวาดกลัว เพราะเขาสามารถทำได้ทุกอย่างที่หลายคนคิดไม่ถึง ฮาร์ลีย์ ควิน หวานใจยายตัวร้ายของอาชญากรตัวพ่ออย่างโจ๊กเกอร์ ความบ้าคลั่งหล่อหลอมอยู่ในตัวเธอจนสามารถปล่อยออกมาได้ทุกเมื่อ และเธอก็พร้อมจะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าคนรักของเธอ
Good night, Alfred.
Sir, it's morning.
Life doesn't give you seatbelts. Oh, oh my goodness. I am so sorry.
บริษัทขุดเจาะน้ำมันเจาะลงไปใต้พื้นโลกจนไปกระทบกับแหล่งที่อยู่ของสัตว์ดึกดำบรรพ์และดูดมันติดท่อขึ้นมาด้วยสามตัว พอขึ้นมาบนพื้นดินได้มันก็อาละวาดทำลายข้าวของเสียหาย แต่ทางทีมงานขุดเจาะก็ควบคุมสถานการณ์และจับเจ้าสัตว์ประหลาดไว้ได้สองตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งแอบอยู่ในซากรถที่พัง และซากนั้นก็ถูกนำไปยังป่าช้ารถ กับเรื่องราวของทริปที่นำแสดงโดยลูคัส ทิล นักเรียน high school ซึ่งกำลังหาทางย้ายออกจากเมืองที่เขาเกิดและไปใช้ชีวิตที่อื่น เขาสร้างรถบิ๊กฟุตจากเศษชิ้นส่วนรถยนต์ และพบว่ามีสิ่งมีชีวิตลึกลับมาแอบอยู่ในรถยนต์ของเขา เจ้ารถบิ๊กฟุตพลัง monster คันนี้จะพาเขาไปซิ่งตามความฝันของเขาได้หรือไม่
Aren't you curious about where it came from?
I'm gonna get you home and away from whoever's after you.
I love you too.
วินเซนต์ ดาวส์ ตำรวจที่พัวพันอยู่กับอาชญากรรมใต้ดิน ได้ขโมยยาเสพติดล็อตใหญ่จากเจ้าพ่อค้ายาเสพติด ไม่นานเมื่อพ่อค้ายาเสพติดได้สืบรู้ว่านี่เป็นฝีมือของวินเซนต์ เขาจึงได้ออกคำสั่งเพื่อลักพาตัวลูกชายของวินเซนต์ โดยมีเงื่อนไขว่าวินเซนต์จะต้องเอายาทั้งหมดไปคืน เพื่อแลกกับชีวิตลูกของเขา แต่ปัญหากลับหนักอึ้งขึ้นไปอีก เมื่อยาที่เขาขโมยมานั้นได้หายไป เขาจึงต้องออกไล่ล่ายาเสพติดพร้อมหาทางช่วยชีวิตลูกของเขาให้ได้
To see Vincent Downs dead.
I got enemies. I got enemies. Got a lot of enemies. Got a lot of people.
หลังจากร่วมสร้างความผวากันมาแล้วจากหนังเรื่อง The Visit ในฐานะผู้กำกับและโปรดิวเซอร์สำหรับต้นปี สองพันสิบเจ็ด นี้ เอ็ม ไนท์ เชียมาลาน ผู้กำกับชาวอินเดียฝีมือดี และเจสัน บลัม ผู้สร้างหนังแฟรนไชส์เรื่องดังอย่าง The Purge และ Insidious กำลังจะกลับมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวระทึกขวัญอีกครั้ง ในผลงานชิ้นใหม่กับ Split จิตหลุดโลก โดยผลงานที่ เอ็ม ไนท์ เชียมาลาน ลงมือเขียนบทเองเรื่องนี้ ทั้งยังเป็นการพลิกบทบาทของเจมส์ แมคกาวอยผู้รับบท Professor X วัยหนุ่มจากหนังฮีโร่กลายพันธุ์ X-Men สู่บทบาทใหม่ในฐานะชายโรคจิตที่มีถึง ยี่สิบสาม บุคลิกในตัวคนเดียว ตั้งแต่เด็ก ผู้หญิง หนุ่มรุนแรงไปจนถึงอสุรกาย นอกจากนี้ในส่วนของนักแสดงนำฝ่ายหญิงยังได้แอนยา เทเลอร์ จอย นางเอกสาวจาก The Witch มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวในฐานะเหยื่อของชายโรคจิตนี้ด้วย ว่าด้วยเรื่องราวของเควิน ชายโรคจิตผู้มีหลายบุคลิกในตนเองถึง ยี่สิบสาม แบบ ตั้งแต่ชายหนุ่มธรรมดา ผู้ร้ายชอบใช้ความรุนแรง เด็กชายเก้าขวบ สาวรุ่นใหญ่ไปจนถึงอสุรกาย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือทุกๆครั้งที่เขาเปลี่ยนเป็นอีกคน เคมีในร่างกายของเขายังสามารถเปลี่ยนตามได้อีกด้วย และแล้วเหตุการณ์ที่นำไปสู่เรื่องราวระทึกขวัญก็เกิดขึ้น เมื่อเควินได้ทำการลักพาตัวสามสาวมากักขัง และหนึ่งในนั้นก็คือเคซี่ประเด็นสำคัญบางอย่างอยู่ในวัตถุประสงค์ลึกลับของการลักพาตัวที่เควินเก็บซ่อนไว้ ซึ่งมีความเกี่ยวโยงกับบุคลิกในตัวเขาเองที่อาจเป็นตัวการชักใย อีกทั้งจิตแพทย์ผู้ดูแลเควินยังเชื่อว่าในหลากหลายบุคลิกในตัวเขา มีบุคลิกหนึ่งบงการครอบงำบุคลิกอื่นๆอยู่ นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่สาวๆต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากชายโรคจิตอย่างเควินเท่านั้น เขาเองก็ต้องเอาตัวรอดจากภายในตัวเองเช่นกัน ว่าแต่สาวๆจะต้องพบเจอกับบุคลิกแบบไหนของเควินบ้างนั้น และสามารถเอาชีวิตรอดมาได้หรือไม่ ติดตามผลงานระทึกขวัญสั่นประสาทในพล็อตเรื่องน่าสนใจนี้ได้ในโรงภาพยนตร์นะคะ
Help me get out of here, Hedwig.
You trying to trick me? I'll tell on you.
Aren't you the clever one?
An individual with multiple personalities can change their body chemistry.
Someone's coming for you.
Who's coming?
จากนิยายรักชื่อดังสำหรับสาวๆญี่ปุ่น ประจำปี สองพันสิบห้า ผลงานการเขียนของนานาสึกิ ทากาฟุมิ ที่มียอดขายทะลุ หนึ่ง ล้านเล่มในเวลา สอง ปี ตั้งแต่เดือนสิงหาคม ปี สองพันสิบสี่ สู่อีกครั้งของความประทับใจในรูปแบบภาพยนตร์ เมื่อเรื่องราวความรักชวนอบอุ่นหัวใจ และทำให้ใครหลายคนเสียน้ำตามาแล้ว ได้ถูกนำมาถ่ายทอดโดยผู้กำกับมิกิ ทากาฮิโร่ ร่วมด้วยพระเอกหนุ่มฟุกุชิ โซตะและนางเอกสาวสุดฮอตอย่างโคมัสึ นานะ จาก The World of Kanako คานาโกะ นางฟ้าอเวจี มารับบทนำในเรื่องราวความรักสุดมหัศจรรย์ กับการพบกันของหนุ่มสาวจากโลกคู่ขนานที่เวลาต่างเดินสวนกลับกัน โดยสำหรับในฉบับภาพยนตร์ live action นี้ มีการดัดแปลงอายุของตัวละครให้เหมาะสมมากขึ้นกว่าฉบับนิยาย ซึ่งอยู่ในวัยมัธยมมาเป็นความรักของหนุ่มสาววัยมหาวิทยาลัยแทนแต่ยังคงคำนึงถึงความประทับใจที่ผู้ชมจะได้รับไม่ต่างจากการถ่ายทอดผ่านตัวหนังสือของต้นฉบับ ว่าด้วยเรื่องราวรักแรกพบบนขบวนรถไฟของทาคาโตชิ หนุ่มมหาวิทยาลัยกับฟุกุจุเอมิ สาวลึกลับรุ่นเดียวกัน หลังจากทาคาโตชิตัดสินใจเข้าทำความรู้จักเธอและได้คบหากัน จนในกระทั่งวันที่ สามสิบ เมื่อทาคาโตชิตัดสินใจสารภาพรักกับเธอ คำสารภาพสุดเหลือเชื่อกว่าจะออกจากปากของเอมิ เมื่อเขาพบว่าความรักของทั้งสองไม่สามารถเป็นไปได้ เพราะเธอมาจากโลกคู่ขนานที่เวลาเดินทางย้อนกลับ และมีเพียงครั้งเดียวในรอบ ห้า ปีเท่านั้น ที่เวลาของทั้งสองจะมาบรรจบกัน ขณะที่เวลาของทาคาโตชิมากขึ้น เวลาของเอมิกลับลดอายุเธอลง ทาคาโตชิจะต่อสู้เพื่อเอาชนะโชคชะตาที่เล่นตลกนี้ได้อย่างไร ร่วมซาบซึ้งและติดตามเรื่องราวความรักที่เคยทำให้คนญี่ปุ่นเสียน้ำตามาแล้วในโรงภาพยนตร์นะคะ
こういうとこすごく好き。
でしょ？
あなたの未来がわかるって言ったら。
会えるかな、昨日の君に。
นี่แอนนาครับ แฟนผมเอง เธอเป็นดาราดัง เธอ
เราเลิกกันเถอะ
ทิ้งผม
หนังรักแบบไทยๆ เชื่อว่าหลายคนคงเคยผ่านประสบการณ์อกหักรักคุดกันมาบ้าง หรือถ้าไม่ก็คงเคยเห็นอาการของคนใกล้ตัวอกหักกันมาบ้างแล้ว ภาพยนตร์ที่อยากแชร์อาการของคนอกหักเพราะยังลืมรักเก่าๆไม่ได้ Mister Hurt มือวางอันดับเจ็ด เรื่องราวของหนุ่มนักเทนนิส ดอนสีชัง ที่รับบทโดยซันนี่สุวรรณเมธานนท์ที่เพิ่งอกหักรักคุดจากแฟนสาวซุปเปอร์สตาร์คนดัง แอนนา รับบทโดยมารีเบอร์เนอร์ ไปคบกับร็อกสตาร์จิมมี่เดอะร็อกเก็ต รับบทโดยเผือกพงศธร ทำให้ชีวิตของดอนต้องเป๋ไม่เป็นผู้เป็นคน จนกระทั่งเขาได้เจอกับดิว ที่รับบทโดยลินมัชนด ชีวิตเซ็งๆของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสนุกสนานของเรื่องอยู่ที่ลีลาการแสดงอันกวนประสาทของเหล่านักแสดงนำ โดยเฉพาะซันนี่กับเผือกที่ครั้งนี้มาเจอกันในฐานะศัตรูของหัวใจ
ผมว่าคุณแม่งมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมนะเนี่ย
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ชอบมากก็แล้วกัน
มีรสนิยมมาก
และทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์ พี่นานาแนะนำให้เช็ครอบฉายก่อนนะคะ เพราะโปรแกรมหนังบางเรื่องอาจจะมีการเลื่อนฉายได้ และใครที่ไปดูเรื่องไหนมาแล้ว ชอบหรือประทับใจ สนุก หรือโดนใจยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ อุ๊ย คลิปจบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นานาด้วยนะคะ และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดคลิปของพี่นานา ให้คลิกที่รูปกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย